เลยนะคะ
ทีมงานน้องๆแค่เปิดท่านด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของ ตำบลภูนกยูงนะคะอำเภอตากฟ้าค่ะ
ขออนุญาตน้องเปรมขั้นเวลาแป๊บนึงนะคะ
ก็
สำหรับตำบลไหนนะคะที่มียอดรายได้แล้วเนาะ
ซึ่งเราจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าที่ ที่ตำบลภูนกยูงค่ะก็จะมีเทศกาลของอ่าทุ่งทานตะวันนะคะเราก็เลย
รบกวนกรอกเข้าไปในลิงก์นะคะลิงก์เนี่ยได้ส่งให้อาจารย์ประจำตำบลแล้วนะคะ
ใช้ อาของเหลือนะคะจากทุ่งทานตะวันก็คือ
และตำบลไหนนะคะที่ขายของหมดแล้วเนาะอยากให้อยู่จนถึงเวลาสิบหกนาฬิกาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ดอกทานตะวันนะคะมาทำเป็นชาดอกทานตะวันค่ะชื่อว่า ชาชมตะวันนะคะ
เพื่อนๆของคณะอื่นเนาะถึงแม้ว่า
ส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือจะเป็นกายศาสตร์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์
คณะเราจะทำการแสดงไปแล้วในช่วงเช้านะคะก็อยากให้พวกเรานะคะ
ของตำบลภูนกยูงนะคะแล้วเราก็เลย
มีน้ำใจนะคะให้กับคณะอื่นๆที่เขาอยู่ในช่วงท้ายนะคะขอให้อยู่บูธจนถึงเวลาสิบหกนาฬิกานะคะถึงแม้ว่าของจะหมดแล้วนะคะเป็นการ
ชาวบ้านเนี่ยค่ะก็ได้ นำเอาเทคโนโลยีชีวภาพอะค่ะ มาแปรรูปนะคะโดยการที่ ใช้ตัวน้ำอ้อยนะคะแล้วก็ ใช้ตัว
เกื้อกูลกันและกันเนาะเราเป็น
ของเมล็ดทานตะวันแล้วก็ธัญพืชต่างๆค่ะเพื่อมาเพิ่ม
ชาวยู ทู พี เหมือนกันเราต้องมีน้ำใจต่อกันนะคะ
คุณประโยชน์ให้กับกายศาสตร์นะคะ
ก็ขอเป็นขอความร่วมมือนะคะเดี๋ยวจะมีการแสดงอีกสองคณะนะคะที่เขาอยู่ในช่วงบ่ายนะคะลิงก์รายได้นะคะส่งให้อาจารย์ตำบลแล้วรบกวน
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างค่ะ ของ กายศาสตร์ ธัญพืชนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็น ชาชมตะวันค่ะซึ่งเราได้ทำการแปรรูปของเหลือทิ้ง
ขอที่อาจารย์ประจำตำบลแล้วก็กรอกให้เพื่อเป็นภาพรวมของ
จาก
การจัดการในในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจับฉลากเนาะน้องเฟรม
จากทุ่งทานตะวันนะคะด้วยเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
จ้ามาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันต่อนะครับอ่ามี
เนาะ
ก็มาจากทุ่งทานตะวันใช่ไหมครับ
อีกเยอะนะฮะรางวัลมีอีกเยอะใครจะหย่อนใส่กล่องอีกมีไหมฮะมี
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่าทุ่งทานตะวันที่อยู่ภูนกยุงนี่
อีกไหม มาเลย นะโอ้จับ
ไปทางไหนครับ
เอาเอามาเลยรางวัลก่อนเนาะ
โอ้โหก็ ไปทางไหน
สองรางวัล
ไปทางตาก
ก็
เลยมา
ไปทางอำเภอตากฟ้าค่ะซึ่งจะอยู่ติดกับตำบลอุดมธัญญาค่ะ
สองรางวัลเป็นชา ชาใบเตยนะครับแล้วก็ชาใบหม่อน
ก็ เชิญชวนให้มาดื่ม
คุณสรัญญา
มาดื่มน้ำทานตะวันแล้วก็เมล็ดพันธุ์ทานตะวันนะครับ
มาชัย แล้วก็คุณสิชารัตน์มั่งมี
อ่านะคะ เราอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าตัวของทานตะวันนะคะดอก
อ่า รับไปเลยจ้า
อ่าเมล็ดทานตะวันเนี่ยก็มีคุณประโยชน์อยู่แล้วนะคะไม่ว่าในเรื่องของวิตามินเกลือแร่นะคะหรือว่าในเรื่องของสารอาหารต่างๆนะคะซึ่งเราเพิ่มธัญพืชเข้าไปแล้วก็ลดการใช้แบะแซนะคะด้วยการใช้น้ำอ้อยนะคะ
สรัญญา รับไปเลยครับ
ก็จะช่วย ทำให้มีความหวานนะคะที่
สิชารัตน์มั่งมี
ที่มีประโยชน์มากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้ประโยชน์ของดอกทานตะวันนะคะเราก็จะทราบว่าตัวดอกทานตะวันเองค่ะเขามีคุณประโยชน์มากเลยไม่ว่าจะช่วยในการลดไขมันนะคะลดน้ำตาลช่วยในเรื่องของการ ไหลเวียนของโลหิตนะคะแล้วก็สรรพคุณอีกมากมายเลยนะคะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะมาลองผลิตภัณฑ์ของตำบลภูนกยูงนะคะไม่ว่าจะเป็นกายศาสตร์ธัญพืชแล้วก็ชาชมตะวันค่ะ
ต่อไป คณะ วิทยาศาสตร์นะครับ การทำไซเดอร์
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย